Nó tua là con nhỏ khó tư cú bư chỉ tao xin cho xin cho cho ư cho kê xì lu đủ nó tua là chỉ bỏ có lo.
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อำเภอนครไทย อำเภอแห่งการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม และนี่คือประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวเขาเผ่าม้ง บ้านห้วยน้ำใส ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก
อ่าน้ำแจ้งพัฒนา
ม้งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งครับ ที่มักอาศัยอยู่บนภูเขา กระจายตัวอยู่ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ชาวม้งถูกคาดการณ์ว่าอพยพลงมาจากประเทศจีนตอนใต้ ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบแปด เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมือง และการหาพื้นที่ที่เหมาะสมต่อการเพาะปลูก ปัจจุบันชาวม้งมีอยู่ทั้งในประเทศจีน ไทย เวียดนาม ลาว และสหรัฐอเมริกาครับ อำเภอนครไทยเป็นอีกอำเภอหนึ่งครับ ที่มีชุมชนชาวม้งกระจายตัวอยู่ทั่วอำเภอ และมีประชากรจำนวนมากครับ ทั้งบ้านห้วยน้ำใสเหนือ บ้านห้วยน้ำใสใต้ บ้านล่องกล้า ที่อยู่ในเขตตำบลเนินเพิ่ม บ้านห้วยทรายเหนือ ตำบลห้วยเฮีย และบ้านน้ำแจ้งพัฒนา ภูขัด ตำบลนาบัวนั่นเองครับประเพณีปีใหม่ม้งถือว่ามีความสำคัญมากสำหรับชาวม้ง ถือเป็นประเพณีที่มีการเฉลิมฉลองของชาวม้งพร้อมกันทั่วโลกครับ ซึ่งคนม้งจะถือวันนี้นะครับเป็นวันรวมญาติและรำลึกถึงบรรพบุรุษของตนเองครับก่อนที่จะมีการเฉลิมฉลองในวันขึ้นปีใหม่ ม้งจะมีพิธีส่งท้ายปีเก่า เรียกว่าพิธีหลึไก๊ โดยทำในวันสิ้นปี ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ชาวบ้านทุกคนจะมารวมตัวกันบริเวณลานหรือสนามที่เตรียมไว้ หากลูกหลานบ้านใดไม่สามารถเข้าร่วมพิธีได้ ญาติจะนำเสื้อผ้าของคนคนนั้นเข้าร่วมพิธีแทน และมีหัวหน้าครัวเรือนเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพเข้ามาร่วมพิธีครับ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ผู้นำในการประกอบพิธีจะนำไก่เป็นๆหนึ่งตัว ผูกกับปลายยอดไม้และตั้งไม้ขึ้น มัดกับเชือกหญ้าคาที่เตรียมไว้สำหรับการประกอบพิธี หลังจากนั้นจะเรียกคนในชุมชนทุกคนมารวมกันอยู่บริเวณเชือกหญ้าคา ให้เดินลอดเชือกหญ้าคาไปสองรอบ ในขณะที่เดินสองรอบนี้จะมีการอธิษฐาน ให้สิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นในปีที่แล้ว ความชั่วร้ายต่างๆนะครับ หมดไปกับปีที่แล้ว หมดไปกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับฟ้าลงนั่นเองครับ หลังจากนั้นผู้นำพิธีจะให้เดินวนกลับทางเดิมอีกสามรอบ ในระหว่างการเดินสามรอบนี้จะเป็นการอวยพรปีใหม่ ให้สิ่งดีๆเข้ามาพร้อมกับปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ มีร่างกายแข็งแรง มั่งมีเงินทอง
这给钱给马给价给块给啊，要鸟到哈点点呢，一给能够嘞啊点了之后被还脚能好热好热还点点呢，搞啊生能nó nhung nó还点中楼的，也被也金融哦，么多么多着，路年路项目，要啥里咯，点给给给给给么给钱着还点点nó弄中，啊，路弄啊路弄要啥里着着路里哦，搞还点。
ร่ำรวยพบเจอแต่สิ่งดีๆ หลังจากเดินวนครบสามรอบแล้ว ผู้นำพิธีจะนำไก่ที่เตรียมไว้ตั้งแต่แรก
啊，一就啊点点nó，我被人家好热好热nó，点这几nó 没地方哦。
ลงมาเชือดครับ โดยเอาเลือดไก่ทากับต้นไม้ เชือกหญ้าคา และของที่นำมาประกอบพิธี หลังจากนั้นจะโยนไก่ข้ามหัวกลุ่มคนที่เข้าร่วมพิธีไปทางทิศตะวันตก ถ้าไก่หันหัวไปทางทิศตะวันตก หลังจากตกดินแล้ว ถือว่าปีนั้นความชั่วร้ายได้ตกไปกับพระอาทิตย์แล้ว ชาวม้งเชื่อว่าปีต่อไปทุกคนจะมีแต่ความโชคดี เป็นอันจบพิธีหลึไก๊ครับ
ถ้าหัว หัวเนี่ย หัวหันไปทางทิศตะวันตกก็ถือว่าก็ถือว่าโอเค เพราะเราเน้นที่หัวกับปาก เออเจเสือเดินตัวเราเช่นเด็ดเนี่ยต่อนุ่งจึงต่อเป้เหรอ。